สวัสดีครับผมมาเจอกันในคลิปที่สองนะครับพี่ๆคลิปนี้ก็เป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมแนวทางฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆฮานอยนะครับผมจะลงสองสูตรนะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับกับ ฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับก็อาจจะมีพี่ๆบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องลงสองคลิปก็คือในตามสูตรนะครับในสูตรเม็ดเดียวเนี่ยก็คือเราเรารูดนะครับรูดเม็ดเดียวก็คือสมมติว่าผมชอบ ชอบเก้านะครับวันนี้เนาะก็คือรูดเก้านะครับแล้วก็ตัวเน้นจะเน้นให้ห้าคู่นะครับถ้าใครชื่นชอบก็ลอง ใช้วิจารณญาณในการรับชมส่วนในโค้งสุดท้ายผมจะมัดรวมในตัวตัวเด่นตัวเด่นนะครับเด่นตารางเนาะแล้วก็มาประกบคู่กันหรือว่าพี่ๆบางท่านอาจจะชอบจับวินที่เลขตารางนะครับอย่างที่บอกเนาะความชอบแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆเนาะ ท่านใดที่ชอบในสูตรไหนก็ลองใช้วิจารณญาณนะครับ ส่วนของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ ในโค้งสุดท้าย ก็สายรูดก็ถือว่ามานะครับเนาะสายรูดก็ถือว่ามานะครับมาหนึ่งรอบนะครับพี่ๆเกือบหลุด นะครับแต่ว่าเลขตารางก็ถือว่า มาอยู่นะครับผม <coughs> เมื่อวานนี้นะครับผมให้วิ่งเจ็ดนะครับรูดหกไปนะนะครับเฉพาะกิจ ห้าสี่หนึ่งกับหกเจ็ดนะครับผม ห้าสี่หนึ่งกับหกเจ็ดในรอบของในรอบในรอบแรกของเราเนี่ยนะครับใครวิ่งที่เจ็ดรูดที่เจ็ดหรือว่ารูดที่หกนะครับเข้าไปที่หกเจ็ดนะครับพี่ๆมามาสองตัวเด่นเลยเนาะ รอบแรก ส่วนพิเศษนะครับหนึ่งสามศูนย์สองสี่นะครับหนึ่งสามศูนย์สองสี่ อืมของเราของเราไม่มีนะครับพี่ๆแต่ว่าถ้าเกิดใคร นะครับใครจับวินที่เลขตารางนะครับจับวินที่เลขตารางนี้เข้าไปที่ สองสี่นะครับผมเข้าไปที่สองสี่เนาะ อันนี้จับวินที่เลขตารางนะครับก็ผมขอนะครับสรุปควบคู่ไปด้วยนะครับ ส่วนในรอบปกติแปดเก้าสามศูนย์หนึ่งนะครับแปดเก้าสามศูนย์หนึ่งของเราไม่มีนะครับผม ส่วนในรอบ วี ไอ พี แปดสองสามกับศูนย์หกนะครับพี่ๆของเรามาแล้วนะครับเนาะพระเอกเนาะในรอบสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็สุดท้ายจริงๆนะครับใครรูดที่หกนะครับพี่ๆเข้าไปที่หกศูนย์ศูนย์หกนะครับมาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะมาในตัวกลับนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่มีโชคในโค้งสุดท้ายนะครับผม ส่วนทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับพี่ๆสลับบ้านนะครับน้ำเต้าทองนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่เพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับเลขตารางเนาะ เมื่อวานนี้ไม่แตกสามตัวเลยนะครับวันนี้ขอให้มาก็แล้วกันนะครับสำหรับเลข ตารางเนาะอาจจะมีพี่ๆบางท่านจับวินนะครับ อืมนะครับ หรือจะออกเก้าเก้าอันนี้ผมว่าจะเขียน เลขหกอ่ะขอเป็น เดี๋ยวนะครับพี่ๆอันนี้ขอขีดค่าก็แล้วกันเนาะ สามนะครับ หก อันนี้ขอเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งนะครับผม แล้วก็เลขห้านะครับหนึ่ง สาม เก้า หก สอง ห้านะครับ ส่วนในเลข สายวิ่งสายลูดนะครับในโค้งสุดท้ายของเราสายวิ่ง สายวิ่งนะครับผมให้วิ่งไปที่เลขหก ส่วนสายลูดนี้ผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หก สอง หก สาม หก ห้า หก เก้านะครับผม หกกับหนึ่งนะครับผม เนาะท่านใดชื่นชอบก็จับวินได้นะครับ หนึ่งกับหกนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ หนึ่ง เก้า หก ห้านะครับ หนึ่ง ห้า หก สองนะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับตัวเน้นตัวเจาะเนาะหนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หก สอง หก ห้านะครับสำหรับท่านใดที่ทุนน้อยนะครับ เน้นให้สี่คู่นะครับผม สามตัวนะครับ สามตัวก็จะเป็นในที่หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก ห้านะครับผม นี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะแนวทางเลขเด่นตารางในวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้แตกสามตัวก็แล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่จับวินที่เลขตารางนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องแอดนะครับเมื่อวานนี้ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่มีโชคในแนวทางหวยลาวพัฒนาด้วยเนาะก็ในโค้งสุดท้ายนั้นมาเจ็ดสี่ตรงๆเน้นๆนะครับเนาะก็มีพี่ๆหลายท่านที่มีโชคนะครับก็ยินดีด้วยนะครับวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ